อัสสลามุอะลัยกุม นี่เป็นคลิปบรรยากาศงานเมาลิดินนบีที่มัสยิดมะวาบ้านแคหมู่สองตำบลแคอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ งานเมาลิดินนบีคืองานที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงเกียรติประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนมากจะจัดขึ้นในเดือนรอบีอุลเอาวัลเพราะท่านเกิดในวันจันทร์ที่ สิบสอง เดือนรอบีอุลเอาวัลตามปฏิทินอิสลาม ปีนี้ตรงกับเดือนตุลาคม เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่สำคัญของอิสลามและมุสลิมอีกเดือนหนึ่ง ทุกหมู่บ้านทุกมัสยิดหรือองค์กรมุสลิมต่างก็จัดงานเมาลิดินนบี ในงานนี้จะมีการบรรยาย การอ่านอัลกุรอาน การอ่านบารซันยี การศอลาวาตและการดุอาหรือขอพรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
โครงการจัดงานวันเมาลิดินนบีสำคัญที่พี่น้องชาวไทยมุสลิมจะได้มาร่วมกันรำลึกถึงและเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติของพระท่านศาสดามุฮัมมัดและร่วมปฏิบัติภารกิจตามหลักศาสนาอิสลามที่มุ่งเน้นให้ทุกคนเป็นคนดีมีศีลธรรมจริยธรรมทำแต่ความดีละเว้นความชั่วมีการละอายต่อบาปทั้งปวง ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน การให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในสังคม
การจัดงานเมาลิดินนบีนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราได้ ยึดถือที่พวกเราได้ปฏิบัติ เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรม ที่สืบทอดกันมา จากบรรพบุรุษของพวกเรา ในฐานะของมุสลิมคนหนึ่ง ในฐานะพี่น้องมุสลิมในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ เราไม่ได้มาเพื่อเป็นการฉลองวันเกิดให้กับท่านนบี แต่เรามาเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีท่านนบีมูฮัมมัดเป็นนบีองค์สุดท้ายท่านเป็นแบบอย่างที่ดีของมุสลิม วันนี้ถือว่าทางอบต.แค และก็ทางมัสยิดมะวาได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ในวันนี้ขึ้นนะครับเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี ของท่านนบี ท่านศาสดาเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ได้ชื่อว่าอัลอามีน เป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์เป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อม เพราะฉะนั้นแบบอย่าง หรือกิจวัตร ต่างๆที่ท่านนบีทำไว้นะครับพวกเราในฐานะอุมมะห์ ในฐานะผู้สืบทอดในฐานะของประชาชาติต้องยึดถือยึดแนวทางของท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นที่ตั้ง เพราะนั้นคุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านนบีได้ทำ แบบอย่างทั้งหลายที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำ ขอให้พวกเราได้เอาไปประพฤติปฏิบัตินะครับแล้วก็เอาไปใช้ คำสอนต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาผ่านท่านนบี ในคัมภีร์อัลกุรอาน ทุกอายะ ทุกสุเราะห์ ครับให้พวกเราได้ปฏิบัติรวมถึงซุนนะห์แบบอย่าง นะครับหะดีษต่างๆซึ่งบอกเล่ากิจวัตรบอกเล่าความเป็นนบีที่สั่งสอน ผ่านซอฮาบะห์ผ่านอุลามะห์บันทึกโดยผู้รู้ในสมัยนั้นถ่ายทอดสืบกันมาให้พวกเราได้ยึดถือหะดีษเหล่านั้นให้พวกเราได้ยึดถือซุนนะห์เหล่านั้นเป็นแนวทางในการปฏิบัติใช้แบบอย่างของท่านนบีของเรา เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตไม่ใช่ว่าวันเมาลิดก็มาเฉลิมฉลองวันเกิดนบีไม่ใช่อันนี้ก็ทำความเข้าใจแล้วก็อยากให้พวกเราได้ได้ได้เห็นความสำคัญของวันนี้
أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى حفلة كريم حفلة كرام حفلة مبارك ألا وهي حفلة المولد النبي الشريف محمد صلى الله عليه وسلم ชื่นบาบอลีนำอ่านดุอาอัรวะห์
شيء لله لهم الفاتحة.
คนนี้ชื่อน้องอามัดนะครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลอิสราอ์องค์การที่กล่าวว่าแท้จริงอัลกุรอานนี้นำสู่ทางที่เที่ยงตรงจริงและแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ศรัทธาที่ประกอบคุณงามความดีทั้งหลายว่าสำหรับพวกเขานั้นจะได้รับการตอบแทนอันยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน
الجنة ونعيمها والحور وولدانها وقطوفها دانية. ولله دار السلام نسب تحسب العلا بحلاه. ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Kandung olehmu penghulu yang mulia.
وكان صلى الله عليه وسلم وسلم شديد الحياء والتواضع.
ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم.
الله تعالى ويرضى
وها هنا وقف بنا جواد المقال. وها هنا وقف بنا جواد المقال.
ขออนุญาตเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่มาในงานนี้ทุกคน ให้ความสำคัญและก็ตระหนักถึงแบบอย่างและก็วิธีการดำเนินชีวิตของเราให้ตรงกับแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเราต้องการที่จะทราบถึงชีวประวัติและก็แนวทางการใช้ชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดของเรา หนึ่งในการใช้ชีวิตและก็หนึ่งในแบบอย่างที่พวกเราควรที่จะตระหนักนั้นก็คือรูปแบบการใช้ชีวิตของท่านนบีในชีวิตประจำวัน
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد
มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดร็อบบีศ็อลลิอะลัยฮิวะซัลลัม ขอเชิญ อิหมัมของเรานะครับให้เกียรติมอบรางวัลให้ครับ
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.